สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือน ธันวาคม 2563 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับ ช่วงนี้ใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดเอาไว้ ใครที่ต้องการติดต่อนะครับรายละเอียดการติดต่อของช่อง Boopaya สามารถไปดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ description นะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของไพ่ในช่วงของเดือนนี้นะครับไพ่ถูกเปิดไว้หมดแล้วเนาะ อิทธิพลราศีพิจิกลัคนาพิจิกไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ไพ่ The World เกิดขึ้นนะครับ ไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่ของการ จบสิ้นการสิ้นสุด แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ นั่นหมายความว่าชาวราศีพิจิกจะต้องมีลักษณะของการเริ่มต้นและก็จบในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวตนของตัวคุณเอง หรือพูดง่ายๆคือเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงของชาวราศีพิจิกเนี่ยมาแน่นอน เนื่องจากอิทธิพลของดาวราหูโคจรเข้ามาทับกับ ในเรื่องของเรือนคู่ก็คือเล็งกับดาวประจำตัวของตัวคุณเองทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการจบและมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เช่นกัน อิทธิพลของราหูนั้นเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า องค์เกณฑ์ให้กับชาวราศีพิจิกนะครับก็ถือว่าเป็นในทิศทางที่ดี และมีโอกาสที่จะมีดวงชะตาที่มีการเจริญรุ่งเรืองนะครับมี นัยสัมพันธ์กับในเรื่องของสิ่งที่ดีตามมาภายหลังก็อาจจะเป็นไปได้ แต่เราก็อาจจะแบบพยากรณ์ทั้งหมดไม่ได้ว่าใครดีหรือใครร้ายแบบไหน ถึงราศีพิจิกจะได้องค์เกณฑ์ที่ดาวราหูเล็งแต่ก็มีความเป็นพินทุบาทด้วยนะครับ พินทุบาทส่วนพินทุบาท องค์เกณฑ์ส่วนองค์เกณฑ์ องค์เกณฑ์คือความดีนะครับ พินทุบาทคือรอยรั่วรอยร้าว ดังนั้นเนี่ยข้อเสียก็คือหมายถึงว่าต้องระมัดระวังกับในเรื่องของเพศตรงข้าม ระมัดระวังกับคนตรงข้าม ระมัดระวังกับหุ้นส่วนต่างๆ อาจจะมีเกณฑ์ของการที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นต้องแก้ไขปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างก่อนถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกับดวงชะตาของตัวคุณเองได้นะครับ เรามาดูอิทธิพลของดาวอังคารคือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะมันเป็นพินทุบาทเหมือนกัน แต่ดาวอังคารเนี่ยกำลังจะเดินหน้าไปที่ราศีเมษเป็นภพเรือนเกษตรนะครับ ก็จะอยู่ในภพเรือนอริภพทำให้ดาวอังคารนั้นเป็นเกษตรสามารถที่จะแก้ไขนะครับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วก็มีผลสำเร็จที่ดีนะครับ อะไรที่มันแบบว่ายืดเยื้อเรื้อรังไป ก็จะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้น อิทธิพลของ ดาวอังคารเนี่ยจะเป็นเกษตรทำให้คุณมีชัยชนะเหนือศัตรูนะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะว่าดาวอังคารเคยพักองศาอยู่ในเรือนปุตตะและเป็นพินทุบาทด้วยก็เจอแบบบางสิ่งบางอย่างที่มีปัญหาไปตอนนี้ก็ค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีนะครับมีโอกาสที่จะจบสิ้นกับทุกสิ่งทุกอย่างได้มีไพ่10ดาบเกิดขึ้น10ดาบเนี่ยเป็นภาวะของการที่เหมือนกับว่าเราเผชิญกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่แน่นอนไม่ชัดเจนนะครับมันก็อาจจะค่อยๆมีการลงตัวแล้วก็จบสิ้นไปนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาได้10ดาบเนี่ยข้อดีคือการแก้ไขปัญหาได้ถ้ามาพร้อมกับ Six of Swords แบบนี้ไม่ใช่ครับ Six of Wands นะครับ มากับ Six of Wands แบบนี้แปลว่าคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่มีอยู่แล้ว ผลสำเร็จผลที่ดีนะครับประสบความสำเร็จได้ใครที่ต้องการจะมี สิ่งที่ดีกับชีวิตของตัวคุณเองพยายามใช้ในเรื่องของสติความคิดนะครับเข้ามาบริหารจัดการให้ดีกับในเรื่องของชีวิตของตัวเราเพราะบางอย่างเนี่ยมันมีปัญหาเข้ามาเราก็ต้องเคลียร์ให้มันหมดนะครับแต่คุณจะเคลียร์หมดได้จาก Ten of Swords แล้วก็จะมีชัยชนะเหนือศัตรูได้จาก Six of Wands เพราะว่าดาวอริเป็นเกษตรแล้วตัวตนเป็นเกษตรคือความมั่นคงแล้วนะครับดังนั้นชาวราศีพิจิกก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่จะเอาชนะศัตรูได้นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีจากไพ่ The World ที่บ่งบอกว่าคุณสามารถที่จะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างและก็ทำให้ทุกอย่างนั้นกลับมาอยู่ในสภาวะของความเป็นตัวเองได้มากที่สุดนะครับคืนมาสู่ความสงบได้อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะของดาวดวงอื่นๆกันบ้างนะครับที่จะมีผลต่อดวงชะตาของตัวคุณเองในช่วงของ เดือนธันวาคมอาจจะมีปัญหานะครับเกิดขึ้นได้เนื่องจากอิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวการงานนะครับโคจรมาทับกับลัคนาจริงๆเป็นตำแหน่งที่ดีนะเพราะดาวการงานมาทับตัวมีโอกาสจะได้การงานที่ดีมีโอกาสจะได้งานนั้นวิ่งเข้าหาตัวเราแต่เราอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชัดเจนกับตัวคุณโดยเฉพาะราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะได้ดาวอาทิตย์เป็นดาวการงาน และเป็นดาวชื่อเสียงเกียรติยศเมื่อมาทับกับลัคนาเนี่ยถือว่าดีแต่ดาวอาทิตย์จะถูกดับนะครับถูกดาวราหูที่เล็งอยู่ในราศีพิจิกตรงกันข้าม ทำให้ดาวอาทิตย์ดับได้นะครับก็อาจจะมีปัญหามีอุบัติเหตุเพศภัยหรือมีศัตรูปองร้ายกับตัวคุณได้เนาะมีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้น ถือว่าแม่นมากเลยนะครับมีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นด้วยว่ามีคนคิดร้ายทำอะไรที่ไม่ดีกับตัวคุณก็มีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพศตรงข้ามก็ได้หรืออาจจะเป็นลักษณะของ ศัตรูที่หมายปองร้ายกับตัวคุณอยู่นะครับเขาก็จะประกาศออกมาชัดเจนแล้วก็ทำร้ายกับตัวคุณได้ดังนั้นควรต้องระมัดระวังกับในเรื่องของ เพื่อนร่วมงานนะครับระมัดระวังกับในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ของตัวคุณเองด้วยไพ่เดอะมูนเนี่ยมาปรากฏพร้อมกับดาวราหูที่จะดับดาวอาทิตย์พูดง่ายคือเกิดสุริยคราสเกิดที่ราศีพิจิกนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังข้อที่1คือ ระวังในลักษณะของโรคภัยไข้เจ็บมีไพ่10ดาบมาด้วยเห็นไหมครับเพราะดาวอาทิตย์น่ะทับกับลัคนาแล้วดาวราหู เบียนจนดับเลยในช่วงวันประมาณที่14ถึง15ธันวาคมนะครับกลางเดือนเลยดังนั้นคุณควรต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยลักษณะของการที่จะเสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียงนะครับหรือมีคนมาทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับตัวคุณมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยระมัดระวังในเรื่องของ อุบัติเหตุในเรื่องของสายตาความดันโลหิตนะครับเรื่องเกี่ยวกับเลือดนะครับหัวใจต่างๆใครที่มีปัญหาเรื่องที่พูดไปเนี่ยควรที่จะต้องไป ตรวจเช็คนะครับหรือว่าอาจจะมีปัญหาก็รีบไปหาหมอนะครับไม่งั้นคุณอาจจะมีปัญหาตรงนี้เรื้อรังจนทำให้มี ปัญหาเรื่องของสุขภาพตามมาภายหลังอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นก็พยายามดูแลสุขภาพให้ดีและใครที่ทำอะไรที่ไม่ชัดเจนลับหลังเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อใครใครมาพูดอะไรเราก็พยายามฟังหูไว้หูก่อนเพราะบางคนอาจจะมีการยุแยงตะแคงรั่วบางคนอาจจะมีคนมาขโมยไอเดียขโมยผลงานหรืออาจจะใส่ร้ายป้ายสีกับตัวคุณทำให้คุณตกจากตำแหน่งได้เพราะดาวการงานคือดาวอาทิตย์ด้วยถูกดับชื่อเสียงเกียรติยศนี้ก็ไปหมดเลยนะครับชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังอย่างมากเลยแล้วดาวราหูก็จะเบียนกับดาวพุธที่เป็นภพเรือนลาภะและเรือนมรณะเห็นไหมมรณะก็แปลว่าระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะว่ามันเกิดความไม่มั่นคงถูกดับบางทีคุณอาจจะต้องเปลี่ยนงานโดยกระทันหันบางคนอาจจะตกงานโดยกระทันหันด้วยเช่นกันแบบนี้ตกจากตำแหน่งได้อะไรแบบนี้นะครับดังนั้นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคงต้องอยู่ในที่เงียบๆอย่าเพิ่ง โต้เถียงอย่าเพิ่งใช้อารมณ์อย่าเพิ่งใช้ในลักษณะของความคิดอะไรมากเกินไปนะครับอยู่นิ่งๆเงียบๆในช่วงเดือน ธันวาคมทั้งเดือนเลยนะครับ ไม่ต้องไปมีปากเสียงกันไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกันใครพูดอะไรก็ปล่อยผ่านมันไปก่อนนะครับเพราะดาวเกิดขึ้นกับในเรื่องของกรรมะเวรกรรมนะครับในลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรนะการงานด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากมีปัญหานิ่งเงียบไว้ไม่งั้นคุณอาจจะต้องจบแล้วก็เลิกลักษณะของการงานต้องไปหางานใหม่อะไรแบบนี้นะครับดังนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแต่โดยรวมเนี่ยคุณยังสามารถที่จะมีการงานใหม่ได้สำหรับใครที่ต้องการที่จะเปลี่ยนงาน บางทีมีปัญหาอย่างที่พูดแล้วมีปัญหาแน่นอนในเรื่องของการงานเข้ามาแปลว่าคุณมีโอกาสจะเปลี่ยนงานได้นะครับมีโอกาสจบที่เดิมและเริ่มต้นที่ใหม่ได้จาก Six of Wands นั่นเองเนาะดาวการงานของคุณคือดาวอาทิตย์เนี่ยโคจร1เดือนก็1ราศีดังนั้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆสำหรับชาวลัคนาพิจิกนะครับดังนั้นคุณมีโอกาสได้งานใหม่อยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะมีชัยชนะเหนือศัตรูมีโอกาสที่คุณนั้นจะแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถึงแม้คุณจะตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากในช่วงแรกแต่ปลายปลายเดือนธันวาเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเพราะว่าจะออกจากองศาของดาวราหูไปแล้วทุกอย่างจะค่อยๆมีในทิศทางที่ดีดังนั้นอย่าเพิ่งปะทะอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับใช้สติในการตั้งมั่นให้มากดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นสหัชชะคือตำแหน่งโยกหน้าลัคนาอยู่ยังสามารถที่จะควบคุมสติอารมณ์ความรู้สึกต่างๆได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะต้องเหมือนกับนิ่งเงียบไปสักพักหนึ่งและทุกอย่างจะมีชัยชนะเหนือศัตรูและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับ มีไพ่ The Magician เนี่ยคือไพ่ของการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ไพ่ Six of Wands เนี่ยก็คือการเอาชนะศัตรูเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะของการเงินกันบ้างอิทธิพลของดาวการเงินของคุณก็คือดาวพฤหัสบดีโคจรไปอยู่ในเรือนสหัชชะตำแหน่งโยกหน้านะครับเป็นตำแหน่งนิจ นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะซื้อบ้านซื้อรถซื้อของที่พึงใจเนื่องจากอิทธิพลของพฤหัสบดีนั้นคือดาวการเงินโคจรเป็นนิจแปลว่าอ่อนกำลังลงนะครับแต่เป็นตำแหน่งที่โยกหน้าคือตำแหน่งที่ดีนะสามารถที่จะกู้เงินได้สามารถที่จะได้รับเงินผลประโยชน์ต่างๆที่ดีได้มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถได้ความมั่นคงของตัวตนของตัวคุณเองเนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นมีองศาไปถึงดาวราหูที่เป็นดาวพันธุหลักทรัพย์ แล้วก็ในลักษณะของบ้านที่อยู่แล้วก็เรื่องของอสังหารถยนต์ต่างๆคุณมีโอกาสจะได้สิ่งเหล่านี้เห็นไหมครับเกิดคิงถือเหรียญเกิดขึ้นเด็กถือเหรียญแล้วก็ Seven of Pentacles แปลว่าการเงินของคุณเนี่ยยังสะพัดอยู่นะยังสามารถที่จะมีการเงินที่ดีได้นะครับ อย่างสมมติว่าใครที่มีลักษณะของการเงินที่ติดขัดหรือค้างคาในอดีตนะครับหรืออาจจะมีการเงินที่ร่อยหรอลงไปบ้างเพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องเอาเงินเนี่ยไปหมุนนะครับบางคนอาจจะต้องเอาเงินเนี่ยไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อความมั่นคงของชีวิตเพราะดาวราหูได้องค์เกณฑ์แล้วดาวพฤหัสบดีก็คือดาวการเงินนั้นตรีโกณถึงนะครับแปลว่าเราอยากจะได้ความมั่นคงของชีวิตแล้วแหละเนาะก็เกิด King of Pentacles แปลว่าคุณจะได้หลักทรัพย์ที่ดีมีโอกาสได้เงินกู้จากธนาคารแต่อาจจะต้องรอคอยนิดนึงจากเศษ7เหรียญนะครับมีโอกาสได้การเงินที่ดีด้วยมีการหมุนการเงินได้แบบ คล่องมากขึ้นนะครับมีโอกาสได้ติดต่อสัมพันธ์กับการงานที่ดีก็มีโอกาสได้ดีด้วยแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเรื่องการงานนิดนึงเพราะว่าการงานอาจจะมีคนทำอะไรที่ไม่ชัดเจนลับหลังกับตัวคุณแล้วผลกระทบมาถึงตัวคุณเองเลยนะครับ อาจจะต้องรอคอยนิดนึงเนาะในเรื่องของการเงินแต่โดยรวมเนี่ยการเงินยังถือว่าดีนะครับหลักทรัพย์ก็ดีแล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นแต่บางทีเราอาจจะใช้จ่ายเงินมากจนเกินไปเพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีคือดาวปุตตะคืออารมณ์ความรู้สึกเนี่ยโคจรไป เขาเรียกว่ามีองศากับดาวราหูที่ตรีโกณขึ้นในทิศทางที่ดีก็จริงแต่ว่าเราอาจจะใช้เงินมากจนเกินไปเพราะเรากู้เงินซื้อหลักทรัพย์ใหญ่นะครับมันเลยทำให้ตัวคุณอาจจะเหลือเงินน้อยลงต้องหมุนเงินนะครับต้องมีเด็กถือเหรียญแปลว่าคุณอาจจะต้องแบบเห็นคุณค่าของการเงินเก็บหอมรอมริบไว้ในลักษณะของการเงินที่อาจจะต้องเอามาหมุนนะครับอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นกันแล้วคุณก็โอเคแหละการเงินยังถือว่าดีแล้วก็มีหลักทรัพย์ที่ดีนะครับนี่ก็เป็นในระยะยาวก็ไม่ต้องห่วงนะครับยังสามารถหมุนเงินได้ดีเนาะ เราจะมาดูอิทธิพลของความรักความสัมพันธ์กันบ้างอิทธิพลความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนะครับก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนวินาศนะครับเป็นเกษตรอยู่ดังนั้นก็อาจจะต้องห่างไกลกันสักพักหนึ่งนะครับหรืออาจจะมีความไม่ได้ดั่งใจบ้างแหละเพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์เป็นวินาศกับดวงชะตานะครับก็มี Four of Cups เกิดขึ้นบางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจถึงเขาจะติดต่อกับเราบ่อยก็จริงนะติดต่อในเรื่องของโลกออนไลน์บ่อยเพราะวินาศเพราะว่าการติดต่อในเรื่องของโลกออนไลน์แต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้ดั่งใจตรงที่เขาไม่ได้มาหาเราเลยหรือเราไม่ได้เจอกันกับเขาเลยมีแต่แชทกันเฉยๆแบบเนี้ยนะครับเราก็อาจจะคิดมากวิตกกังวลหรือบางทีเราอาจจะคิดว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้มีความเซนซิทีฟบ้างเนาะเพราะว่าดาวราหูเนี่ยดับดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนลัคนาของตัวคุณเองด้วยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนเราคิดเป็นสองอ่ะมีทางเลือกออกมาเป็นสองดาบเพราะว่าเราอาจจะคิดมากวิตกกังวลแล้วก็เครียดแล้วก็เราอาจจะเหมือนกับว่าตกลงเราอาจจะต้องเลิกกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าความรักมันไม่ถูกเติมเต็มความรักนั้นอาจจะต้องห่างไกลกันหรือความรักนั้นอาจจะต้องแบบว่ารอคอยความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง Two of Swords คือความรักที่ไม่มีความ มั่นคงชัดเจนเท่าไหร่นะครับอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ทำให้คุณอาจจะต้องจบเลิกลากันเพราะว่ามีไพ่สาม ใบนี้แปลว่ามีโอกาสจบเลิกลากันได้จากไพ่เดอะมูน10ดาบแล้วก็4ถ้วยมันเป็นปัญหาที่คุณอาจจะคิดมากแล้วก็แบบ คิดลึกนะครับแล้วก็เหมือนกับเซนซิทีฟสุดท้ายก็ไปกันไม่รอดแล้วคุณก็อาจจะต้องแบบเลิกกันหรือห่างกันไปก่อนอะไรแบบนี้นะครับเป็นการคิดหรือการตัดสินใจที่อาจจะเหมือนกับว่าต้อง พยายามรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเพราะดาวเนี่ยบอกแล้วว่าเป็นวินาศกับดวงชะตาพอดาวศุกร์มาทับลัคนาเป็นตำแหน่งประปุ๊บในช่วงของประมาณเดือนหน้าจะทำให้ความรักของคุณนั้นกลับมาดีขึ้นนะครับบางคนเขาอาจจะกลับมาหาตัวคุณได้นะมีไพ่ของการกลับมาของคู่ครองคนรักด้วย นะครับเนี่ยก็คือไพ่ The World แล้วก็เป็นไพ่ The Magician แปลว่าเขาอาจจะกลับมาหาตัวคุณให้ commit กับตัวคุณก็ได้เพราะดาวคู่เป็นประกุมรักแปลว่าเขาอาจจะมาอ่อนกำลังในเดือน ตัวคุณเองแปลว่าเขาอาจจะมาง้อคุณนะครับมาใส่ใจดูแลกับเราหรืออาจจะให้ commit กับเราก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในช่วงของเดือนนี้คุณมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุดินได้มากที่สุดราศีพฤษภกันมังกรเพราะมีเด็กถือเหรียญแล้วก็คิงถือเหรียญอาจจะอายุมากกว่าตัวคุณก็ได้หรือว่าน้อยกว่าตัวคุณก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของ ความรักความสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเช่นไรขอไพ่สำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกให้3ใบด้วยนะครับ อัศวินถือดาบ4เหรียญนะครับแล้วก็ Justice แปลว่าความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ในลักษณะของการงานอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองก่อนเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ย Nine of Swords นะครับมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนวัยกลางคนด้วยก็คือธาตุลมราศีกุมตุลเมถุนอย่าเพิ่งคิดและเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งวู่วามกับในเรื่องของการคิดการกระทำเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นอริ นะครับก็คือหมายถึงว่าโคจรเป็นเกษตรแหละแต่เป็นอริแปลว่าบางทีเราอาจจะ โมโหมากเกินไปฉุนเฉียวมากเกินไปอยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันดีเกินไปยึดมั่นนะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆมากเกินไปแล้วไม่ยอมปล่อยวางอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นรู้สึกเหมือนกับว่าฝืนดวงชะตาเกินไปทำให้เราอาจจะเหมือนกับว่าทุกอย่างคงต้องแบบครึ่งๆกลางๆเนาะก็ Justice มาแล้วแปลว่าทุกอย่างเนี่ยจะค่อยๆมีการปลดปล่อยแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้นนะเพราะว่าขอให้คุณนั้นรอคอยอีกนิดนึง Justice ก็คือหมายถึงว่าทำทุกอย่างให้ balance ทุกอย่างอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ทุกอย่างต้องมีเหตุผลแล้วคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็โอเคขึ้นไม่ว่าจะเป็นความรักก็มีโอกาสกลับมานะครับการงานก็มีโอกาสที่จะมีชัยชนะที่ดีอย่าเพิ่งใช้อารมณ์อย่าเพิ่งใช้การตัดสินใจนะครับประมาณนี้การเงินเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับว่าใช้เงินมากเกินไปนะทำให้การเงินต้องตึงบ้างอะไรแบบนี้ก็พยายามบริหารจัดการเรื่องการเงินนิดนึงก็จะโอเคมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ